ก็นั่งไปกับแม่
อ่า ตอนนี้เราก็
แต่พี่กัสจะเดินนะพี่กัสไม่ขึ้นนะพี่กัส้เดิน
ใกล้จะถึงวัดแล ว
พี่กัสชอบขึ้นเขามาก
โอ้ เราจะขึ้นวัดนี้กันนะคะทุกคน
พี่กัสเอาอะไรมาก็ไม่รู้
วัดถ้ำเสือ
ไกด์
เฮ้ยเขาไม่ให้
เขาเปิดแล้วนั่นไงไม้เปิดแล้ว
เราขึ้นไม่ได้ป่ะ
ไม้เปิดแล้วค่ะ
ไม่ทำไมเราต้องขึ้นมาเข้าทางนี้วะ
ใช่
ฮะ
ชัวร์ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่นะ
ฮะ
ฮะ
นี่ไม่ใช่นะเก่ง
ฮะ
เราต้องลงข้างล่าง
ลงไหนอ่ะ
นี่นี่เปล่า
อ๋อเลี้ยวนี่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 
ใช่ อันนั้นเราขึ้นไปไม่ได้
เลี้ยวนี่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 
อ๋อเขาห้ามเราเอาเราขึ้นเนาะ
เออเออเลี้ยวนี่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 
ให้เดินขึ้น
มึงจะขึ้นไปร้องเลยแต่มึงเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อโอเค
ไอ
ไม่รู้จะไปกลับตรง้ไหนเลย
เออเฮีย
ขึ้นไปไปให้สุดเลยอ่ะ
ขึ้นไปแล้วไปจอดอยู่ข้างบนนู่นน่ะ
เวทีเวทีมา เอามีคนท้องครับ เดินไม่ได้
มีคนท้องครับ
ว่า
เดินไม่ได้เหรอ ฮะ
ไกลไกลห้องพักอ่ะ
อยากไปห้องพักแล้วเว้ยอยากเล่นแล้วเว้ย
ห้องพักยังไม่เปิดเลย เราเลยต้องมา
ยังไม่ให้เข้า
แวะที่วัดก่อน
จะนอนไหม
พามาไหว้พระก่อนนะคะ
เขาอยากเล่นของเล่นอ่ะเด็ก
ง่วงแล้วเหรอ
แคบแคบอยู่ตรงไหนวะ เข้าหน้านู่นเหรอ ขวานี่เหรอนี่เหรอ ถึงแล้ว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 
ถึงแล้ว
อ่ะแล้วแล้วไล่ทางขึ้นเมื่อกี้สำหรับอะไรรถไฟแบบนี้เหรอ
ไม่รู้ขึ้นไปทำอะไร
เนี่ยจอดตรงโน้นน่ะที่เราเคยมา
เออข้างหน้านะ
วัดถ้ำเสือ
นี่เราเข้าทางนู้นนะ
อืม ตรงนู้น นี่ไงเดี๋ยวเขาจะมีลิฟต์ให้ขึ้นค่ะพี่บูจะเดิน
เนี่ยขึ้นแล้วเลย
ไหนจ๊ะจอย
หรือจะ จะเดินหรือจะอ่ะลิฟต์ไปไหนอะ
ไม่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 จอย ฮะ
นี่พังแล้ว
ฮะบูลิฟต์พัง <laughs> นี่ไง
ลิฟ อะ
จอดแม่งกลางถนน
อันไหนลิฟต์พังจอย
อันลิฟต์พังบูต้องเดินแล้วแหละ
คนละยี่สิบ คนละยี่สิบบาทนะ
เฮ้ยไม่ได้
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลิฟต์พังหรือเปล่า
ได้ปะวะ
ไม่น่าจะพังหรอก
เอาเขาเปิดเขาเปิด
คนนั้นเขาไม่รอ
อ่า ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะมีลิฟต์ขึ้น เดี๋ยวบูขึ้นลิฟต์ตรงนี้นะคะเดี๋ยว
อ่า ลิฟต์ขึ้น
อ่ะรถรางจะไปแล้ว
อ่าแล้วล่ะ
รถรางจะไปแล้ว
แป๊บนึงนะคะเด็กยังไม่ลงเลย
ตรงนี้ก็จะเดินใครจะเดิน
รถรางจะไปแล้ว
ไกด์จะเดินหรือเปล่า ถ้าไกด์เดิน
ไกด์ไปเดิน บูเดินไม่ไหวค่ะจอย
ไกด์ไกด์เดิน ไกด์เดินช่องนี้ พี่กัดเดินเปล่า
ถ้าพี่ไกด์จะขึ้นนี่เด็กไปทางนี้เลย
อ่ะพี่กัดเดินโอเค รอก่อน รอก่อน
เดี๋ยวไปรอดักข้างหน้าข้างบน เก่งจะขึ้นอะไร
ไหวเปล่า
มาแล้วต้องเดินดิ
อ่างั้นเก่งขอพรขึ้นไปเลยเดี๋ยวบูกับจอยไปทางนี้
อ่ะจอยจะไปเดิน
กูไม่ไหวเดินแบบสุดแรงกูไม่เคยขึ้น
จอยขึ้นลิฟต์แล้วเคยขึ้นแล้วไง ลองเดินดีฟ้า
ลิฟต์เขาพานขึ้นได้หรือเปล่า
<laughs>
จอยบูจะไปแล้วนะ
อุ้ยเจอแล้วเหรอ อ่ะเราไปด้วยก็ได้ รอก่อน รอก่อนไกด์กล้าเดี๋ยวเดินไปพร้อมกัน
อ่านั้นเรา
เข้าไป
เดินไปเลยเดี๋ยวไปเจอ
อ่า อ๋อ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปขึ้น
ขึ้นไม่ไหวเราเดินไม่ไหวแล้ว
ขึ้นลิฟต์ <laughs>
ให้เขาเดินแล้ว
อ่า เดินแล้วห้าม ห้ามถอยหลังมาได้นะ
ถอยหลังไม่ได้นะจ๊ะ
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เขาขึ้นทางไหนนะจอย
ขึ้นทางนี้เหรอ
ฮะอ่ะจอยนั่งนั่งนั่งจอยนั่งนี่แหละ
อะไรนะ ครั้งแรกของกูนะ ตื่นเต้น ดูข้างหลังนี่ข้างหลังอ่ะ เราจะขึ้นลิฟต์กันไปค่ะทุกคน
ปรากฏว่าสลิป
จะเลย
มึงกับกูกระแทกก่อนพวกเลย
เรากำลังนะคะ นั่ง นั่งลิฟต์ค่ะ
โอ้จอย
เด็กๆเดินไหนเด็กๆไปไหนละ
เฮ้ยถึงก่อนเราอีกมึง
เด็กๆเดิน
ไปแล้วค่ะไปแล้ว ครั้งแรกของการ
ไปกัน ครั้งแรกของการ
อ่าของการเดิน
มาวัด
มาวัด
แล้วขึ้นลิฟต์
ใช่เฮ้ยเขาถึงกันหมดแล้วจอย
เด็กๆเด็กๆถึงกันหมดแล้วอะ
อันนี้หนักอะไรก่อน อันนี้
ร้อนตักอะไรไม่รู้ ไกลๆทำไมถึงก่อนแม่อะ ฮะ
ทำไมช้า
ช้าจัง
ช้า รถมันหนักไง
แล้วมันหนักป้าบูตัวใหญ่อ่ะ
รถมันหนัก
ถึงนานแล้วเหรอ
ใช่แล้วก็ขึ้นไปอีก อ่าวันนี้เรามาไหว้
นี่ไงเจอหมวกแล้ว
วัดถ้ำเสือ
กินน้ำเหรอ
มึงต้องบอกกับหมวก
เดี๋ยวนะ กายกินน้ำเปล่า เขาเอามันขึ้นมาลงฟรีเลยขึ้นลง เราอะขึ้นลงได้แต่คนแต่คนเดินก็ต้องเดินลง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ดอกไม้เขาสวยมากอ่ะ
แกจะไหว้แยกไหม
ก็เอาไปเลยนะเอ้ยปิดให้ดิดสิ
อ่ะไหว้ของกันเองก็ได้อ่ะ กันไหว้ของเองได้
ถือไว้โอ้ยมือแล้ว
ดารา เรียกดอกอะไรเรา
ดอกสวยมากอ่ะ
ดาราเนาะ ถ่ายรูปส่งให้ย่าดูมั่งนะลูก สาธุ ขอโชคก่อน
ขอโชคก่อน
อ่าวันมะรืนอ่า
อ่า
ฝันอะไรหรือเปล่า
ไม่ยังไม่ฝัน <laughs>
จอย
เดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อนเนาะ อากายจุดให้แม่หน่อยนะ โอเค
กายไหว้เปล่า ไม่ต้องไหว้พ่อใช่ไหม
ไหว้ด้วยกันก็ได้ ป่ะ
น้ำพ่อนะ
โอเค
มานั่ง ไปถือดอกไม้ พ่อถือคนเดียวพนมมือพนมมือ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อ่ะพูดตามติ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ นะราชา สัมปะเลโต
อุ้ยวิวสวยจัง ไปดูติตรงพ่อ ไปดูวิวไปดูวิว ตีละครั้ง ตีละครั้งตีละครั้ง หมดแล้ว นู่นวิวนู้นมีภูเขาด้วยตรงพ่อ โอ้ วัดสวยมาก เรามาตอนที่ เขาเพิ่งจะเปิด อ๋อ มุมนี้เป็นมุมวิว วิวร้านที่เราไปมาเมื่อกี้นี้ มีนาคาเฟ่ใช่ไหม อ่า แต่ว่ายังไม่เปิด เราเลยมาวัดกันก่อน ทางเนี้ย
ขึ้นได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้อะดิ
เออเดี๋ยวเอาขึ้นแล้วเราขึ้นมาตรง
กลางอ่ะ สองมือ ต้องสองมือ
เก่าเงินเก่าเอากลับบ้าน
เขารูปสองที หนึ่ง สอง โอเค ทางขึ้นนมัสการพระบรมสารีริกธาตุบนเจดีย์ชั้นเก้า ไปเขา
มาตรามอเลย
ขึ้นไป ทางขึ้น
ห้าเก้าเหรอ
ฮะ
ขึ้นได้เป็นชั้นเก้า
ชั้นเก้า
นมัสการพระอะไรนะ
พระบรม
เก้า เจดีย์รู้ป่ะเจดีย์ จะขึ้นเหรอ
ขึ้นไม่ไหวเหรอ กราบไหว้ สรีระหลวงพ่อชื่น ทางไปถ้ำ ไปทางไหน เขากำลังสร้างอยู่หรือเปล่า
ลงไปแล้ว
ทางลงนี่ไง
แล้วบรมสรีระอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงข้างล่างเนี่ย
ใช่ป่ะ
ก็ชื่อ
อยู่ในถ้ำไง
ใช่
ไป
อ่ามาเดินไป ไม่ต้องลงแล้วไม่ต้องขึ้นรถแล้วเนี้ยรถไฟไม่ต้องลงแล้วเดินขึ้นมาใหม่นะ
เดี๋ยวเดินขึ้นมาใหม่
เดินขึ้นมาใหม่ อะไรนะ จอยอะไรมึงวะ
ทางลงเขาบอกทางลงไปไหว้
ใครว่าไม่รู้เดินแล้วล่ะ
ใช่สิ
แล้วตอน แล้วตอนขึ้นก็ต้องขึ้นมา
อืม
ลงไปจอดรถเลยไม่ต้องขึ้นแล้ว
แต่ต้องลงไปแล้วก็คงไม่ขึ้นมาแล้วทีนี้ แต่ขึ้นมานั่งรถไฟลงไปก็จะ
<laughs> เดี๋ยวไม่คุ้ม เดี๋ยวไม่คุ้ม
เออ
น่องแข็งแล้วเหรอ โอ้โห เหมือนน่าจะทิ่มยังไงไม่รู้แล้วเนี่ย ตอนลงไม่เท่าไหร่นะคะเพื่อน
ใช่ตอนลงไม่เท่าไหร่ค่ะพี่จอยสู้สู้สู้
สู้สู้เดี๋ยวต้องขึ้นมาขึ้นลิฟต์อีกนะคะ
จอยถ้ากูลงไปกูคงไม่ขึ้นละมั้ง ให้กูเดินเพื่อมาเพื่อมาขึ้นลิฟต์อะนะแล้วทางที่ลงไปจะถึงลานจอดรถอยู่แล้ว
ไม่รู้อ่ะ ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
มีป้ายเลี้ยวด้วยเหรอ
ค่ะ
ไปไปบอกว่าทางไปถ้ำ
ไปค่ะไป ไปกราบสรีระสรีระอะไรนะหลวงพ่ออะไรนะเก่ง
แต่ตอนเนี้ยเหมือนน่าจะทิ่มเลย
พอชื่อ เขาเก็บเก็บเก็บไอ้นี่ไว้
หรอ
ร่างไม่เน่าไม่เสียไง
รู้
อ๋อ
เอาละเลขเด็ดมาแล้วจ้า อันนี้วันอะไร
วันนี้วันอะไรนะ
อันนี้วันอะไรจอยมองดีๆนะ จอยต้องมองดีๆนะ
มีเรื่องให้ขำตลอด
อย่าเอาอะไรมาให้เพื่อนตีนะ
เดี๋ยวตีมุก
เอาแบบเน้นๆพออย่าพูดเยอะ
ไม่พูดเยอะ จะถึงแล้ว
อ่า
ดีๆ
ท่านอยู่นี่
เข้านี่เลย
ไหนอะ
รับไปเลย
โอ้โหนี่ก็
อ้าว
ลานจอดแล้วแล้วถ้าขึ้นไป
อ้าวเดี๋ยวต้องขึ้นไปขึ้นลิฟต์อีก
เนี่ย เฮ้ยมันลงไม่ได้อีกเนี่ยลงไปถึงลานจอดพอดีแล้วเนี่ยนี่
เขาเรียก
อ้าว
เข้านี่ไงดูว่าเอาเนี่ย
เฮ้ย
ไหนไปดิ
ขอ
ฮะ
อยู่นี่เหรอ
สรีระอยู่นี่
มันมีอะไรในนี้ไหว้พระ
ข้างใน ข้างในไหว้พระ ปิดทองหลวงปู่สิงห์
หลวงปู่สิงห์ปู่สิงห์ดูดูสรีระนี่มา
อ๋อเข้าไปสิ
อ้าวปิดให้หมดแล้วคืนนี้เป็นฝันแล้วจอย
เอ้ย
ไหว้สรีระนี่มา
เก่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหว้ในนี้ด้วย
ไหว้ก่อนไหว้
เห็นไหม
ก็ยังว่าอยู่ว่าเหมือนกัน
ไหว้ลูก อ๋อ
อ่า กราบลูก โอ้โหเขาชอบจะเสีย เขาให้ถอดรองเท้าไหมเนี่ย
ถอดค่ะ
นี่หมาหมาภูเขาอะเนี่ย
อืม
สูงเลย
หมาภูเขาเนาะ
ไฟไฟลุกไม่ไม่หยุดเลยอะ ไฟลุกไม่หยุดเลย ไฟไฟไป
ครับ
ไหนมาต้องเข้าไปทั่ว
ไปเข้าไป
เข้าไปดูกันก่อนครับ เข้าไปดูก่อน
ถอดรองเท้าค่ะ
เข้าไปดูก่อนเราเดินเข้าไปดูก่อน แม่กวนอิม
เป็นดอกไม้ไหว้ผู้สูงทั้งสองท่านด้านในได้นะคะ
ว่าไว้หรอ
ใช่
แล้วแต่เวลา
อืมของขลังเยอะมากเลยอะ
เก้า
ไหว้เจ้าของถ้ำก่อน พระเจ้าของถ้ำอ่ะเด็กๆไหว้ค่ะ ไหว้พระเจ้าของถ้ำ อ่ะเร็วๆเอาเร็ว ด้วยกันด้วยกัน ใช่หลวงปู่อยู่นี่ ได้แหละ ได้ไหว้ได้ค่ะ อุ้ย แรงจัง เบาๆหน่อยลูก
มาอีกไอ้หมอยนี่เองมาอีกแล้วคันเดียวไม่มีใครเลย
เออ ไม่มีใครเลย
เองเอา เองมา
ถึงแล้
จริงๆ
เองมาอีกแล้ว
วโทมิเอโดะเหรอ เรียกไม่ถูกสักที
ไม่เห็นเปิดสักที
ยังฝาดไม่เสร็จเลย
เปิดแล้ว
ยังฝาดไม่เสร็จเลย
เออยังฝาดไม่เสร็จเลย
เองเองมากันอีกแล้ว
นี่ไงมีรถเต็มเลย
ถ้ารอบนี้ยังไม่เปิดนะอ่ะน่าจะคนงานนะเปล่าจอย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ญี่ปุ่น
เราอยู่ญี่ปุ่น เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย เราอยู่ไหน
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น เรามาเที่ยวค่ะทุกคน เราอยู่ เราอยู่ที่ ยี่ที่ไหนนะ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โทมิ อ่านสิ
โชว์อะไรวะมันชื่ออะไรวะ
โท โทโท
ไอ้เหี้ยอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกเลยจ้ะทุกคน ว้าว น่ากินอ่ะ
มีแต่เนี่ยมีแต่พวก เบรกฟาสต์
เบรกฟาสต์มีแต่ breakfast ทั้งนั้นเลย
อืมมันก็มีพวก
จะมีอาหารหลากหลาย
อ๋อมีพิซซ่าด้วย
อ่า
เนี่ยมีพิซซ่าเบอร์เกอร์มีอ๋อข้าวเป็นจานก็มี
มีดาบด้วย
ใส่ให้ดูหน่อย ใส่ให้ดูหน่อยคนละอันหนึ่งสองสาม ว้า
ใส่ไม่ได้อ่ะ
ว สตรอเบอรี่อะไรคะเนี่ย
อ่าหลอดมันนู่นสตรอเบอรี่กีวีไง
น้ำเรามา สตรอเบอรี่กีวี
นี่ไง ง่วงเลย เก้าอี้พับ ยกมาอันนี้ไกด์ทอดกรอบมาแล้ว
ของไกด์มาแล้วกรอบ
ไกด์มาแล้วกรอบ
มาแล้วค่ะ
กรอบกรอบไหมกรอบเออ
กรอบกรอบมาแล้ว
พอไหม
เนี่ยกรอบแค่นี้แหละอากาย
ไม่บอกไป
อันนี้กรอบแล้วนะ
ช่วยช่วยครับช่วย
อากาย
กายกินค่ะ
เอาค่ะเอานี่ค่ะ
เอาหยิบเลยลองหยิบก่อนลองก็เหมือน
กรอบนะ
นี่นี่ตะเกียบใช้ตะเกียบ
กัน
ตะเกียบเปล่า
ใช้ตะเกียบ
ไม่เกี่ยวใช้มือเลยอะไรพ่อป้อน
ใช้ตะเกียบเปล่า
เราจะทำให้เหมือนคน
เลย ลองลองลองดู
อืม
ซื้อแล้วต้องกิน
กรอบไหม
เหมือนเป็นปลาที่เรากินอ่ะ ลองเคี้ยว น่ะเหมือนแล้วนะเมื่อวานที่กินอ่ะ เคี้ยวเดี๋ยวกินใหม่ เออกินเถอะไก่ระวังเปิดหยดแล้วนะไก่มันน้ำจิ้มไก่ไก่จิ้มอ่ะ
พี่กั๊กกินอ่ะ
กินแล้วการ์ดอ่ะ
อยากกินข้าวเหนียว
เออเกือบเกือบเกือบ กินไม่หยุดไม่เลย
ไปดูข้างนอกก่อน อ่า ว้าว เย็นจังเลย ว้าว เปียกแล้วเนี่ย โอ้ย มีปลาด้วยนะกายนู่นน่ะเขามีให้อาหารปลาด้วย โอ้ย เย็นมากอ่ะ ทำไมมันรู้สึกเย็นจังเลยอ่ะ โอ้ ย โอ้ยสวยจังเลย อ๋อมีที่นั่งตรงนี้ด้วยบู
ใช่ที่เขานั่งห้อยขาถ่ายไง
แล้วทำไมเราไม่มานั่งตรงนี้อ่ะนั่งกินน่ะ
เราไม่รู้ว่า
อู้
ว้าว
ปลาสวยมาก มีไปถึงนู่นเลยบู หยิบเลย อ่ะยี่สิบบาท มาแล้วปลามาแล้วปลาหิว โอ้ เก่งเลย หิวมากเลย โอ้ โอ้
ใช่เขาก็มีแผงกันแดดนี่ไงชักลงชักขึ้น
อืม ปลาหิวหิวหิว น้องหิวแล้ว โอ้ย <laughs> ดูดเลยใช่ไหม ที่นี่อากาศค่อนข้างเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเปิดน้ำตลอดเวลาเลย เป็นไอเป็นควันแบบนี้เนาะ ทำให้บรรยากาศภายในเย็นตลอดเวลาเลยจ้า นี่ ต้นไม้ชุ่มชื่นมากๆเลย เป็นไอน้ำ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเลยค่ะ แนะนำเลยที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่กำลังใครกำลังมองหาสถานที่นะคะ คาเฟ่นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ที่นี่เลยจ้า ด้านนอกก็จะมี อ่า ที่นั่งเนาะ นู่นไปถึงนู่นเลย มีสะพานให้เดินข้าม โอ้ อ๋อ ตรงนั้นคือวัดถ้ำเสือที่เราไปมาตึกเมื่อตะกี้นี้ ไปมาเมื่อกี้นี้ อ่า นี่เลยค่ะ บรรยากาศ ตอนนี้ค่อนข้างร้อนนิดนึงเพราะว่าแดดออก ตรงนู้นคือวัดถ้ำเสือ อ่า ออกแบบแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลย น่ารักมากที่นี่ เย็นตลอดเลยเนาะ มันมีไอน้ำแล้วก็แบบเย็นๆเนาะ ไม่ร้อน กายไม่ตามพ่อมาล่ะ พ่อไม่มาเหรอ จะไปกันยังอ่ะ ไป ไปแล้วลูกไป อ่าเดี๋ยวเรารอขึ้นรถไฟ มีรถไฟด้วยเหรอ ขึ้นรถไฟกันค่ะ ไปเลยปูฉึกฉึกฉึกฉัก <laughs> ไปแล้ว วิ่งมา รถไฟมาแล้ว ยกยกล้อเป็นไงล่ะ <laughs>
แข่งกัน
เอาแข่งกันเร็วควบควบควบเลย ว้า
K S I.